รอบดึกลองชุดครับพี่น้องเอาชุดนี้ขึ้นรถแท้ ชุดนี้ขึ้นรถแท้คือชุดอันนั้นแท้ ถอดเสียออกก็ดีล่ะ
ใส่ได้พอดีเลยสีแดง
นั่งมานี่ โต๊ดออกมานี่
ตัวนี้ลีโอใส่เลย ลีโอใส่ อ๋อเขาจะมีสายของเขาไว้ให้เราผูก
ลีโอมาคือสุมันอยู่รถเข็นคันขอเข่าใส่ลูก
ว้าว เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนี่ตอนดึกๆนี้ อาร์ตไม่ลองเหรอลองก่อนไหม เพราะต้องถ่ายรูปพวกนี้เหมือนเดิมนี่ ยังต้องถ่ายรูปเหมือนเดิม อันนี้อ๋อ รอบดึกพี่น้องลองสุด รำเรื่องต่อก่อนโอ้ยเนาะ เฮไปทัว เสียงมาแล้วว่าสั่น กำลังร้องกำลังเทสระบบอยู่
ใครหนี ใครแม่ ใครบอดอะไรไม่มันของเลยเดี๋ยวหาเปิด
นี่แหละชีวิตจริงพี่น้องเขาเป็นอย่างสี่กันสองคนนี่ ชายแท้อะมันบ้างเล่นหำกันเอง ชิ้นชี้แก่แห่งจอบเบิ้งนี่นานา ให้เบิ้งน้ำแน่มาท่านชี้แก่มา พี่ตามาเร็ว
พี่ก็จะได้ไหมเนี่ย
เร็วชิดจัง บ่เห็นบ่เห็นฉันออกกล่องเครื่องอยู่ บ่เห็นบ่เห็น
พอพญา เขาพญาโอ
อังเปาบ่เนี่ย
ฉันเป็นห่วงเจ้าที่สุด
ที่ติดแตกบอ
อันนี้จะใช้วันจริงด้วยนะคะ ต้องแบบ
ท่านโหดนั่นนี่โหดกรี
มือจริงต้องถือ iPad ขึ้นไปแล้ว
แมนดูได้บทข่อยคือ iPad คือไปได้หมด
เอาจริงเหรอ
ใช่ เบิ้งเบิ้งหัวเบิ้ง เห็ดบ้าน
ไอ้ที่ตายก็ต้องไปลองคนเก่งเลย
แมนยายหันบ่จ้าว่าซั่น บ่ยายงวก เรายายงวกบ่แม่นยายหัน เออ เกิดอะไรขึ้นตอนดึกไลฟ์สดดึกๆพี่น้อง คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เกิดอะไรขึ้นซีแกมได้ชุดยาง กูจะ โคกสากกระเบียดตั้งให้นักๆเออลืม
ชุดที่ทุกคน
ชุดที่หนูใส่ ของพี่แต้มอ่ะ
มีการสลับสับเปลี่ยน
เดี๋ยวพ่อจะ เออ ดูก่อนว่ามีสีกันไหม เออว่ะชุดที่แกมมันลืมไปเลย กล้องชุดไหนนี่รอเดี๋ยวเราพี่เดียวก่อน
นี่สีดำกล้องนี่ไหนกล้องเจ้า อันนี้ของเธอด้วยค่ะเธอใส่แต่เธอต้องรับผิดชอบ
รอบ fitting ดึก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  ด่วนด่วนด่วนแชร์ด่วนเลย
พระราชานี่
ชุดบอสเต้นเสือบ่นี่ บอสเต้นเสือบ่นี่ เฮ้ย อันนี้ขึ้นเต้นเสิร์ฟใช่ไหม จีนี้เองสั้นมันคือนั่งเงือกเท่านั้น ปาด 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 หนึ่ง สอง สาม
บ่มีค่ะ จะก่อน
ซ้อมมาเป็นเดือนแต่แอปไม่เป็นได้ไง
พี่จะก่อนเลยเร็วมา จอยพี่จะก่อนเลยเร็ว เอาไปก่อน
เออ พอเอ พอเอ พอเอ
ไปอะไรเนี่ย ไปอะไรเนี่ย ใช่
เป็นไงบ้าง สำหรับลำเรื่องต่อกร เป็นตารอดไหมลูก EP 25 เราจะรอดไหม อันนี้คือลองชุด ปกติแล้วแบบมันจะต้องมีหัว มีทุกอย่าง แต่งหน้าแต่งอะไร เดี๋ยวจะเอาเล็บมาให้ดู
ครั้งแรกเลยนี่
เปิดเล็บมาเร็ว เปิดเล็บพระเอกมาแล้ว มาดู พระเอกทำแล้วก่อน เปิดเล็บมา เล็บเฟอร์เรนแวนเล็บมือ ปาด
ว้าว
อันนี้ชุดสีฟ้า มันคือแขนเขาแขนมาได้กล้อง
มันออกว่าได้ มันเข้าได้อยู่
ได้ไหม เมื่อกี้ดูชุดได้ไหม ใช่ว่าอันนี้คือกระดูกใหญ่ไม่ได้ตัวใหญ่ อย่าหลง อย่าหลงเซตกันเด้อ แต่ละเซตกันเลย
โอ้ ตัวนี้แห้งตีตัวน้อยครับ
ปึ๊บ เอาผ่ามัด
โอ้ย บ่ได้เลย
เธอต้องไปเปลี่ยนกับเวฟ
เธอเป็นกับรุ่นอันทัศนาใช่ปฏิใหญ่แบบนี้
แม่นแม่น ไอ้รถต้อง
เมื่อกี้ผมก็ใส่ชุดบอสไอ้
บอ รถต้องหุ่นน่ะ
บอสใด
นี่แหละ ชุดเหลือง
อย่ามาเว้า มันบ่แม่น
รถต้องหุ่นนั่นพอหนึ่งดีระเบียบวาทะศิลป์
ไอ้เรียกให้หน่อย
แบบกระดูกใหญ่ๆ 160
อาร์ตมาก่อน อาร์ตมาก่อนมา
อะไรแบบนี้ ต้องเป็นอะไรแบบนี้ เออ วันจริงมันจะมาแบบนี้ รอ หมายถึงว่าการแต่งหน้ามันจะออกมาแบบนี้
อุ๊ย ชุดพี่แต้มสวยจัง
ใช่ มันจะต้องเป็นแบบนี้พี่น้อง ทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้หมดเลย พระเอกหมอรำ คอนเซปต์ 25 นี้ โตเกียวบันเทิงศิลป์ ได้บ่ล่ะ อาร์ตเอ้ย บ่ได้ บ่ได้ โอ้ ได้อยู่
เออ ลองให้กล้องใส่ชุดนี้หน่อย
เป็นตาได้อยู่นั่นนี่ ชุดนี้ ไหนดูสิ เออ เรฟเฟอเรนซ์ประมาณนี้ วันจริง
กล้องใส่ชุดกับเวฟ
ทุกคนจะต้องเป็นหัวแบบนี้ หน้าแบบนี้ อุ้ย ขนนก
ใช่ไหมลูก
ศิลปิน ศิลปิน เออ นั่นบอก บอของผู้อื่นนั่งเลย ของตัวแล้วเด่นๆ น่ะ คือยังตัวพอพญาพอยังมันต้องมีอยู่นี่
นี่ ชุดก็ไงมอนี่
โอ้ย บักนี่บอรอให้ บักนี่มันมาใส่นี่ มันอยู่วงไหนนี่ บักนี่คือห้างแท้
โอเค
เอาน้องอาร์ตบ่นี่
เอาลงกล้องนี่